จะ6 โมงแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เห็นฟ้าเลย โย่
ก็คือแบบหนาว
ฮัลโหล Chengtu
เป็นอะไรควันออกปาก ยัง อยู่ที่ สถานี รถบขส.รถที่จะนั่งไป ซื่อกู้เหนียงซาน
Siguniangshan แมคคาเร
อากาศก็เย็นจับใจ นี่คือการเห็นหิมะครั้งแรกของพวกเรา โอ้โห โอ้ยแกล้งพี่เขาทำไม Good morning ซื่อกู้เหนียงซาน กว่าจะมาถึงที่นี่ใช้เวลาตั้ง9 ชั่วโมง เมื่อวานรถติดมากค่ะ เนื่องจากว่าหิมะตก หนัก แล้วก็รถเสียกันเยอะ เราก็เลยมา จากเนี่ยนั่งรถมาตั้ง9 ชั่วโมงปกติก็นั่งแค่3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
雪天路滑，请注意游览安全。感谢您的配合，祝你游览愉快。
เราจะไปบนสุดก่อน
บนสุดก่อนไม่สนใจแล้ว
เราค่อยลงมา ลื่นเด้อ
หนาวมาก หนาวมากหนาวมาก
เดินไปกันตรงนู้นไหม มันลื่น ไอจะเดินตรงนี้ไหม มันลื่นอย่าไปเลย
你在干嘛呢，小朋友？不要站在中间。
จุดที่สองอะจ๊ะ ด้วยความหนาวเหน็บ มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหิมะ ลงไปก็ไม่แข็งดีนะ เป็นวุ้น
วิก็เป็นหลุมนิดหน่อย ก็เป็นหลุมนิดหน่อย
โอ้ยมันไม่เห็นเป็นก้อนเลย บิวซัน
แม่ไปยืนข้างเลยค่ะ
อาโป
แม่ไปยืนข้างค่ะ
เราลงที่จุด กินข้าว แล้วก็เดินมา ตรงนี้ Pick up point น่าจะเป็นที่นั่งรถลงไปข้างล่างแล้ว เราก็เดินทะลุ ขายของมา กลับลงมาแล้ว ไม่มีหิมะแล้ว เป็นไปได้ไง กำลังเดินกลับ ที่พักอาจจะหาอะไรกินระหว่างทางนะ ไม่มีหิมะแล้วก็เดินได้ไม่ไกลเท่าไหร่ มันไม่ใช่หม่าล่า
ไอเจอมะนาวหรือเปล่า
กินข้าวกันค่ะ
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวแล้วมันก็แบบ คานอยู่ปะ ตักข้าวค่ะตักก่อนนะคะขออนุญาต
เอาเลยเอาเลย
ตักค่ะตักข้าว
ข้าวค่ะ